สวัสดีครับ เช้าวันที่ 15 พฤศจิกายน 2564 พบกับผมเช่นเคยนะครับ Suwan Suriya ในช่อง YouTube สุวรรณรันเนอร์ แล้วก็เพจ Facebook Suwan Suriya SUWAN SURIYA นะครับ นักวิ่งหน้าใหม่ วันนี้ก็วิ่งเบาๆทดสอบ หลังจากที่พักไปหนึ่งวัน วิ่งอยู่ที่ warm up 1.25 กิโลนะครับ แล้วก็วิ่ง pace เบาๆ 12.150 กิโลเมตรครับ ใช้เวลาไป 1 ชั่วโมง 11 นาที 14 วินาที หรือ pace อยู่ที่ 5.52 ก็ยังไม่เป็นที่ต้องการตามเป้าหมาย เป้าหมายตั้งเอาไว้ที่ 5.25 ก็ over ไปจุด27ก็ยังห่างอยู่เนาะ แต่ก็ไม่เป็นไร ฝึกไปเรื่อย วันนี้ก็ช่วงนี้เป็นการ cool down นะครับ หลังจากวิ่งแล้ว อยู่ที่สามแยกตลาดดงบัง อำเภอนาดูน จังหวัดมหาสารคาม มีพรรคพวกวิ่งเยอะ แต่พรรคพวกกลับไปหมดแล้ว เหลือผมคนเดียว cool down ก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับ ติดตามได้ในช่อง YouTube สุวรรณรันเนอร์นะครับ นักวิ่งหน้าใหม่ อาจจะเห็นกิจกรรมร่วมกับพรรคพวกเพื่อนฝูง เป็นการส่งเสริมสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง ต่อสู้กับโควิด-19 วันนี้อากาศดีมาก 22 องศาเซลเซียส ปลายฝนต้นหนาวเป็นสัปดาห์แรกที่อากาศลมหนาวพัดมาเยือน ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ สวัสดีครับ